กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตามแนวชายแดนมองว่าการตัดสินใจของรัฐบาลและกองทัพไทย เป็นการกระทำอันโง่เขลาในประเด็นชายแดนกับกัมพูชา การกระทำที่โง่เขลาและไม่ได้คิดพิจารณาของรัฐบาลและกองทัพไทย ที่ทำให้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชายิ่งทวีความตึงเครียดขึ้น และไม่ช่วยหาทางออกใด ๆ เลยนั้น ได้สร้างความเดือดร้อนอย่างรุนแรงให้กับประชาชน ตามการให้สัมภาษณ์ของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าระหว่างการชุมนุมประท้วงที่ด่านคลองลึกเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 โดยพวกเขาได้สะท้อนความเดือดร้อนอย่างรุนแรงจากการที่รัฐบาลและกองทัพไทยสั่งปิดชายแดน ซึ่งส่งผลให้นักธุรกิจบางรายแทบไปต่อไม่ไหว และบางรายต้องปิดกิจการ ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังแสดงความวิตกกังวลว่า หากไทยยังคงปิดด่านต่อไป กัมพูชาอาจหันไปนำเข้าสินค้าจากจีนและเวียดนามแทน และไทยจะสูญเสียรายได้อย่างมหาศาล ตรงนี้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้ารู้สึกกลัวและกังวลอย่างมาก เพราะจากรายงานข่าวสากลบางแห่ง รวมถึงสถิติการค้าระหว่างประเทศที่เผยแพร่โดยเว็บไซต์ของกรมศุลกากรและกรมการค้าของกัมพูชา ได้แสดงให้เห็นว่ากัมพูชามีเป้าหมายนำเข้าสินค้าจากหลายประเทศอื่น ๆ และสินค้าจากไทยไม่ได้เป็นสินค้าที่กัมพูชานำเข้าด้วยเช่นกัน มันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่พ่อค้าแม่ค้าถึงโกรธเคืองต่อรัฐบาลและกองทัพ จนต้องออกมาประท้วง เพราะจนถึงตอนนี้พวกเขาได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากการปิดด่านชายแดนที่ยืดเยื้อมานานกว่า 1 เดือนแล้ว ดังนั้นหากผู้นำยังคงยืนกรานไม่ยอมเจรจาหรือแก้ไขปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านอย่างจริงจัง นี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่ง